ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ครับ เรื่อง Wild Animal ใน unit นี้เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับ การบอกชื่อสัตว์ป่าต่างๆครับ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบระหว่างสัตว์สองชนิดกับคำคุณศัพท์หนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์ได้นะครับ แล้วก็นักเรียนสามารถใช้รูปประโยคเปรียบเทียบตั้งคำถามได้ เรามาเริ่มเกี่ยวกับการทักทายกันก่อน ในประโยคในในในการทักทายนี้เนี่ยเป็นประโยคสนทนาระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ คุณครูจะทักทักทายนักเรียนว่า hello student นักเรียนก็จะทักทายกับคุณครูไปว่า hello teacher จากนั้นคุณครูก็ถามว่า how do you do how do you do ประโยคที่ถามว่า how do you เนี่ยความหมายก็คือเหมือนกับคำว่า how are you เลย นักเรียนก็ตอบกลับไปว่า how do you do how do you do เช่นกัน นี่คือการทักทายนะครับ เรามาเริ่มบทเรียนเลยครับ เริ่มด้วยคำศัพท์ก่อน vocabulary คำศัพท์คำแรกที่เราจะเจอกันก็คือ kangaroo kangaroo ก็คือจิงโจ้คำที่สอง koala koala หมีโคอาลา pilot pilot นกแก้ว penguin penguin นกเพนกวิน bat bat ค้างคาว owl owl นกฮูก จากัว จากัว เสือดาว bear bear หมี panda panda หมีแพนด้า Gorilla Gorilla ลิงกอริลลา นี่คือคำศัพท์เกี่ยวกับ wild animal ทั้ง สิบ คำนะครับ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของมันแต่ละชนิด What it's like What is it like ก็ได้นะครับ What it's like ก็ได้ เรามาดูที่ kangaroo ก่อนเลย What it's like Brown color Brown color ตัวสีน้ำตาล Can jump Can jump สามารถกระโดดได้ Long tail Long tail มีหางยาว It's kangaroo It's kangaroo Koala Koala What it's like What it's like Gray color Gray color ตัวสีเทา Black nose Black nose จมูกสีดำ Likes climbing trees Likes climbing trees ชอบปีนต้นไม้ It's koala It's koala What it's like What it's like Pilot It's a beautiful bird Beautiful bird เป็นนกที่สวยงาม Red color Red color มีขนสีแดง It's pilot It's pilot Penguin Penguin What it's like It's a bird It's a bird มันเป็นนก Black and white color Black and white color มีสีดำและสีขาว Likes swimming Likes swimming ชอบว่ายน้ำ It's penguin It's penguin Bat, bat. What it's like? Not a bird, not a bird. มันไม่ใช่นก Can fly, can fly. บินได้ สามารถบินได้ It's a bat, it's a bat. Owl, owl. It's a big bird, it's big bird. มันเป็นนกตัวใหญ่นะครับ big bird. Comes out at night, comes out at night. ออกหากินเวลากลางคืนนะครับ Owl, owl. คือนกฮูกนั่นเอง Jaguar, jaguar. It's big cat, it's big cat. แมวตัวใหญ่นะครับ Eat animals, eat animal. กินสัตว์ด้วยกันเองครับ Yellow color, yellow color. ตัวสีเหลือง Many black dots, many black dots. มีจุดสีดำเต็มตัว Jaguar, jaguar. Bear, bear. หมี Big animal, big animal. เป็นสัตว์ตัวใหญ่ Likes eating fish, likes eating fish. ชอบกินปลา Brown color, brown color. ตัวสีน้ำตาล It's bear, it's bear. Panda, panda. What it's like, what it's like. Big animal, big animal. เป็นสัตว์ใหญ่นะครับ Looks like bear, looks like bear. มีลักษณะเหมือนหมี Black and white, black and white color. ตัวสีดำและสีขาวนะครับ ตัวมีสีดำและขาว It's panda, it's panda.
Gorilla gorilla Big animal big animal เป็นสัตว์ใหญ่ครับ Like eating fruit like eating fruit ชอบกินผลไม้ Gray color gray color ตัวสีเทา It's gorilla it's gorilla นี่คือลักษณะของสัตว์ทั้งสิบชนิดนะครับ จากนั้นครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ เรื่อง Wild Animal รายละเอียดของใบงานมีการมีอยู่ในใบงานอยู่แล้วครับ เป็นขั้นตอนการทำกิจกรรม มีทั้งหมดสองข้อครับในใบงานที่หนึ่ง ข้อหนึ่งก็คือให้นักเรียนดูภาพแล้วเลือกคำตอบ เขียนลงใต้ภาพนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ คุณมีช้อยมาให้เลือกแล้วทั้งสามในในใต้ภาพมีช้อยมีตัวเลือกให้นักเรียนอยู่แล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกมาให้ตรงกับภาพนะครับผม กิจกรรมที่สองคือให้นักเรียนอ่านบทความที่บอกลักษณะสัตว์ป่า และเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็คือลักษณะแต่ลักษณะลักษณะสัตว์แต่ละตัวที่เราในสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับว่าเป็นสัตว์ใหญ่มีขนสีอะไรเงี้ยนักเรียนสังเกตดีๆมันจะมีบทความให้นะครับในกิจกรรมที่สองแล้วนักเรียนเอาคำตอบเอาชื่อสัตว์ลงมาใส่ให้ถูกต้องครับผม นี่คือใบงานที่หนึ่งครับผมอ่าเรามาต่อเลย ในบทนะครับบทเรียนที่สองนะครับเกี่ยวกับ conversation นั่นเองนั่นเองก็คือบทสนทนาอ่าในบทสนทนาแรกเนี่ยจะเป็นการถามโดยใช้ what เป็นตัวถามนะครับถามว่า What wild animal do you like? What wild animal do you like? เธอชอบสัตว์ป่าชนิดไหนนั่นเอง เธอชอบสัตว์ป่าอะไรคำตอบคือ I like panda. I like panda. ฉันชอบแพนด้านี่คือ conversation คือบทสนทนาแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองเราก็ยังอยู่ในการถามแบบใช้ what ถามก่อนนะครับ What wild animal do you like? What wild animal do you like? I like penguin. I like penguin. ฉันชอบนกเพนกวิน นี่คือการถามแบบใช้ what นะครับ ต่อไปเป็นการถามแบบใช้ do เป็นคำตอบสั้นนะครับ ตอบ yes กับ no Do you like kangaroo? Do you like kangaroo? ถ้าเกิดเราตอบชอบก็ตอบ yes I like kangaroo. Yes, I like kangaroo. สังเกตดีๆว่าใช้ do เป็นตัวถามนะครับดังนั้นใช้ do ถามตอบ yes กับ no แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องตอบยาวนะครับ แบบที่สอง เป็นการถามแบบใช้ do เหมือนเดิมครับ Do you like jaguar? Do you like jaguar? เธอชอบเสือดาวไหม ถ้าเกิดชอบก็ตอบว่า yes I like ไม่ชอบก็ตอบคือ no I don't like. No I don't like. ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยคบ้างครับ แบบที่ใช้ what ก่อนอ่ะ What wild animal do you like? ถาม you นะครับ ถามคุณ ก็ต้องตอบฉัน I I like I like แล้วก็ใส่ชื่อสัตว์ลงไปนะครับอ่ะ What wild animal do you like? I like. ต่อไปเป็นโครงสร้างคำถามแบบใช้ do ถามนะครับ เป็นการตอบที่ yes กับ no do เอา do เป็นตัวตั้งคำถามครับ Do you like? Do you like? จากนั้นใส่ชื่อสัตว์ลงไป Do you like koala? Do you like koala? เธอชอบหมีโคอาล่าไหม ถ้าเกิดตอบก็คือ ถ้าเกิดชอบก็คือตอบ yes I like ถ้าเกิดไม่ชอบก็คือ no I don't like ตอบแบบสั้นครับ แค่นั้นในกิจกรรมบทสนทนานี้มีครูมีใบงานให้นะครับ เป็นใบงานที่สองนะครับ ขั้นตอนการทำกิจกรรมมีทั้งหมดสอง สองกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกคือให้นักเรียนเนี่ยเรียงคำถามและคำตอบที่วางสลับที่กันให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างบทสนทนา หนึ่ง สอง และ สาม และ สี่ ได้ครับ กิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนตอบคำถามจากประโยคสนทนาให้สมบูรณ์ จะมีคำถามมาให้นะครับ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามให้สมบูรณ์ สามารถดูตัวอย่างจากในบทสนทนากิจกรรมบทสนทนาได้ครับผมสำหรับการเรียนออนไลน์ในชั่วโมงแรกนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันชั่วโมงถัดไปนะครับ Thank you นะครับ See you next lesson ครับ